สวัสดีครับ พบกับ Tak Review Channel อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปทำเมนู แกงฟักทองใส่กระดูกอ่อนนะครับ ตามที่ผมขึ้นให้นี่เลย ไปครับ เราไปเริ่มทำกันเลยครับ อันดับแรกครับก็ใส่น้ำมันลงไปเลยครับ ตั้งน้ำมันให้เดือดแล้วตามด้วยพริกแกงเผ็ดครับผม ผัดพริกแกงเผ็ดให้หอมเลยครับ เมื่อพริกแกงของเราหอมได้ที่แล้ว เราจะใส่เศษกระดูกอ่อนลงไปผัดกับพริกแกงเลยครับ ผัดไปเรื่อยๆเลยนะครับ ผัดจนเนื้อหมูเนี่ยหดตัวครับ พอเนื้อหมูหดตัวแล้ว เราจะเติมน้ำลงไปเลยครับ เติมให้ท่วมเนื้อเลยนะครับ ปิดฝาหม้อไว้ให้เนื้อสุกครับ พอเนื้อสุกเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปครับ เราจะมาใส่ฟักทองที่เราหั่นเป็นชิ้นไว้ครับ ใส่ลงไปเลยครับ พอใส่ฟักทองลงไปแล้วนะครับ เราก็จะกดให้ตัวเนื้อฟักทองจมลงน้ำแกงสักนิดนึงนะครับ เพื่อที่จะได้สุกทั่วถึงกันเนาะ แล้วก็ปิดฝาหม้อไว้เลยครับ รอจนฟักทองสุกครับผมจากนั้นเราจะเติมน้ำปลาร้าลงไปสักนิดนึงครับ สักหนึ่งช้อนนะครับ ใครชอบก็ใส่ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ ต่อไปเราจะมาปรุงรสด้วยผงชูรสนะครับ จะมีรสดีด้วย แล้วก็น้ำปลานะฮะ ก็ปรุงรสชาตินี่ก็ตามใจชอบเลยนะครับ ใครชอบรสชาติแบบไหนก็ปรุงตามใจชอบเลยครับ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันครับต่อไปเราจะปิดท้ายด้วยใบโหระพาเพิ่มความหอมของแกงสักนิดนึงครับ สูตรผมจะใช้เป็นใบโหระพานะครับ เพื่อหอมนะครับ เพื่อมันจะได้มีกลิ่นหอมของใบโหระพาเนาะ สูตรอาจจะไม่เหมือนท่านอื่นนะครับ ก็ใครชอบก็สามารถนำไปใช้ได้นะฮะ สูตรนี้ รสชาติอร่อยครับ แล้วก็มีกลิ่นหอมของใบโหระพาด้วย เป็นก็เป็นอันว่าเสร็จแล้วครับ เท่านี้สามารถเสิร์ฟขึ้นโต๊ะรับประทานได้เลยนะฮะครับ หน้าตาออกก็จะมา ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ